ยังไง
ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยมีลิปติดแก้มหรือเปล่าเนี่ย
เอ้าไม่รู้ว่ามันโดนไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
ยังไงนะเมื่อกี้ยังไง เมื่อกี้ยังไง
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยมีลิปติดแก้มหรือเปล่าเนี่ย
ต้องบอกว่าตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
พี่มุกช่วยด้วย
แบบนี้ทำไมทำน้องแบบ
EP 12แล้วแม่
ต้องมาจุ๊บหนูอ่ะ
อ่ะหนูจุ๊บคืนเลย
จุบคืน
อ่าก็ได้ก็ได้
เร็ว
ไปยอม
ไม่จุ๊บหรอกนะ
เออถูก
อืม
ห้ามโดนแล้วนะ
เฮ้ย ไม่ตัวมันก็เยื่อนเข้าไปเอง
แว่นทำอะไรเนี่ยแว่น
อาจจะยังนะ
อาจจะไม่โดนนะ